เลือกความรักแบบไหนที่เรียกว่าเลือกอย่างฉลาดนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เลือกคนที่เขารู้ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอย่างคุณเนี่ยเป็นของหายาก เป็นคนที่หายากแค่ไหน แล้วก็ไม่ต้องรอให้จนกว่าจะเสียคุณไปถึงจะมาเห็นคุณค่าของคุณ ข้อที่2เลยค่ะ คนที่มีเวลาให้กับคุณ อย่าอยู่กับคนที่เขาต้องการคุณแค่บางเวลา เพราะว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือกของเขา ข้อที่3เลยค่ะ เลือกคนที่เขาโฟกัสที่ตัวคุณ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องคอยมานั่งหึงเลยค่ะว่าเขาจะมีคนอื่น เพราะเขาเองอ่ะจะเป็นคนที่เปิดเผย แล้วก็ทำให้ทุกคนรู้เสมอว่าเขามีคุณและเขาก็รักคุณนะคะ ข้อที่4เลยค่ะ เลือกคนที่เขาทำให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เวลามีความรักมีความสัมพันธ์เราต้องรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลงไม่ใช่มากขึ้น ช่วงเวลาที่เรามีปัญหาเขาอยู่ข้างเราหรือว่าเขาเดินออกไปจากชีวิตเรา หรือเขาปล่อยให้เราแก้ไขปัญหาอยู่คนเดียว ข้อที่5เลยค่ะ คนที่ซื่อสัตย์ เพราะว่าคนที่ใช่เขาจะอยู่กับคุณค่ะ ไม่ว่าจะยังไงเขาก็จะไม่เดินไปจากคุณ แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่อะค่ะ ยังไงเขาก็จะเดินไปจากคุณ ไม่ว่าเราจะพยายามเหนี่ยวรั้งไว้ยังไงก็เอาไม่อยู่นะคะ ข้อที่6เลยค่ะ เลือกคนที่ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ว่าบีบคั้นหรือทำให้เรารู้สึกห่อเหี่ยวมากขึ้น เขาอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราอะค่ะ ผลักดันตัวเองให้ทำอะไรบางอย่างที่ดีขึ้น การเงินดีขึ้น การงานดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น มันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันดีขึ้นนะคะ ข้อที่7เลยค่ะ เลือกคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสงบ มันไม่วุ่นวาย เราไม่ต้องรู้สึกสับสน ตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลา ข้อที่8เลยค่ะ เลือกคนที่อยู่ด้วยแล้วเรามีพลัง ต้องเป็นพลังงานด้านบวกนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยแล้วก็เครียด แล้วก็รู้สึกจมดิ่งอยู่ตลอดเวลา และข้อสุดท้ายเลยค่ะ เลือกคนที่เขา support คุณ คู่ชีวิตที่น่าอิจฉาที่สุดก็คือคนที่เขาเป็นทีมเดียวกันกับเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทุกคนไม่ใช่ว่าจะไม่มีวันที่ยากๆ เรามีวันที่ยาก วันที่ไม่เข้าใจ วันที่คุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเขายังเลือกที่จะอยู่ข้างเรา เลือกที่จะไม่ทำร้ายเราด้วยคำพูดที่รุนแรง เลือกที่จะกอดเรา เลือกที่จะให้อภัยกัน ก็สมควรแล้วค่ะที่เราจะเลือกเขาเข้ามาในชีวิต